สวัสดี พี่น้องทั้งหลายวันนี้มารีวิว ทีวีมือสอง 1,800 บาท 32 นิ้ว ไอ้พวกมนุษย์ขี้กระตือกดูไว้
น่ะ
สวยค่ะ
อะไรน่ะ
มีขาสองขาแถมมา
มีขาด้วยค่ะทีวีเดินได้นะคะ
เราต้องรีวิวค่ะ ต้องรีวิวส่งเขา
ไม่เราจะดูว่ามันเสียหายไหม
มีเค็มเหลือมีเค็ม
เดี๋ยวมีเกมครับ ไอ้เหี้ย
กี่นิ้ว32
32 นิ้วครับ ห่อมาอย่างดีเลย มีรีโมทหนึ่งตัว
มันสิพังกับเจ้าว่างของเขาแห้งหั่นล่ะ
แล้วก็สายครับ
เดี๋ยวพี่ขอลืมกดถ่าย
อ้าวเวรกรรม
ล้อเล
แบ่บเบิ่ง
น
YouTube ได้บ่ส่ง YouTube
ดูครับสมาร์ททีวี
ของข่อยนั้นเขากดเขา
ก็ดูนี่ก็ดีครับยังดีอยู่นะ มา เป็นตัวชิบ้าครับมีพอร์ต HDMI นะ
ลงเลยไหน
ตัวชิบ้าครับพอร์ต HDMI แล้วก็มี VGA สำหรับ PC HDMI มี 2 ช่อง สามารถต่อหูฟังได้ด้วย ดูด้านหลังก่อนเดี๋ยวดูด้านหน้าแล้วกัน
จ้าเอ๋
ดูด้านหน้าครับมาชมว่ามันจะลายไหม
หนึ่ง สองสาม
กับเงิน 1,800 บาท อุ้ย
จักบาทก่อน
ว้าวอุ้ยใหม่นะคะใหม่เกรียบเลยนะคะ
ไม่นะครับ 1,800 บาทครับแต่ไม่รู้มันต้องขันสกรูเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะทดสอบจออะไรแล้วกันครับเพราะว่าคอมเรายังเปิดอยู่
ลองเครื่อง โอเคค่ะ อันนี้ค่ะปลั๊กพร้อม
โฆษณาหน่อยค่ะมีแฟนหรือยัง
ไม่มีใครเอา
ชื่ออะไรนะชื่อจริงว่า
อาจจะอยู่ฝั่งนี้นะอ๋อนี่ไงอี
แต่ขอการยังไงกูทำโครงการหมดแล้ว
นี่
นี่นะคะ
เสียบปลั๊กดูครับ
ถ้ามัน
เพราะว่า
เดี๋ยวจะ
อาจสิบ่ค่อยออกค่อยสั่งยังออก
ให้ส่งสร้างให้วะ
ยังเหลืออีกจำนวนหลายเครื่องนะพี่เปิดแล้วนะเฮ้ย
โครงการ
รู้เหรอ
โตชิบ้าครับ
โตชิบะ
โอเค
ที่ดีสู่ชีวิต
ทีวีอมรินทร์
อมรินทร์ทีวี
อ้าวเหรอ
บ่เพิ่นซื้อ
โอ้ยเดี๋ยวเราจะถอด
นี่นะคะ
เท
สักขีพยานค่ะมาดูทีวีค่ะ
เที่ยวไทย เขา
มึงลอกเหรอให้ลอก
เออลอกผล
เออจะเสียหยังจ้างเป็นมันจะเอาหยัง
มันมีอีหยังล่ะ
ที่เขา
สวัสดีค่ะอันนี้คือทีวีจอแบนนะ
นมเรียวค่ะ
ใส่เข้ามาขอซื้อ
คะก็เหมือนเราเลยค่ะ
แล้ว
อ้าวมันรุ่นเดียวกันเลยนะนี่
แบนแท้ๆเลยค่ะ รุ่นเดียวกันเลยค่ะ
รุ่นเดียวกันเลย
จะเป็นสีเนาะ
เขาไปผิด
แม่น
คุณใส่เข้ามาขอซื้อก่อสร้างไปแล้ว
น้ำจิ้มน้ำซอสเอาแน่
ยังไม่ทำการเบิกจ่ายไปไหน
USB เหรอ
มันเป็นหยัง
เบิ่งช่อง7ได้อยู่บ่นี่
โอเค
โอ้ยนี่ไง
ใช้ได้ครับ
พี่รอด
ใช้ได้นะฮะ
มันจะบ่ต้องแก่หลายอะนะ
สรุปแล้ว 1,800 บาทใช้ได้คุ้มครับ